กับวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ผู้คนมั่งคั่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มั่งคั่งเยอะแยะมากมาย รายล้อมเวทีและงานอีเวนต์วันนี้ ครับ
งานวันนี้เป็นไงอ่ะสำหรับในความรู้สึกเรา
มีกิจกรรมดีๆภายในงานด้วยเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่เรา
กิจกรรมเยอะมากผมเห็นสไลเดอร์นี่ผมติดใจแต่ผมยังไม่ได้ลองเพราะว่าเดี๋ยวพี่ costume ด่า <laughs> แต่นั่นแหละผมอยากลอง
เรียกว่าเป็นอีเวนต์แรกของเราทั้งคู่เลยใช่ไหมคะในการแบบออกอีเวนต์สงกรานต์
อ๋ออีเวนต์ส่งอ๋อใช่สงกรานต์ครั้งแรกครับถูกต้อง
ตื่นเต้นยังไงบ้างคะในสงกรานต์ปีแรกของเรา
ตื่นเต้นว่ามันจะมีน้ำฉีดมาอยู่ข้างบนเวทีหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อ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 
อ่ะเป็นไงบ้างตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าจะมีน้ำฉีดขึ้นมาบนเวทีหรือเปล่า
เออ
อ่า
ว่าจะมีแบบอยู่ดีน้ำโผล่มาจากไหนผมก็ไม่รู้เพราะว่านี่ก็สงกรานต์แล้วแต่ว่าหวังว่าจะไม่มีครับ
เออ
ครับผม
อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ไปเดินถ่ายรูปตามจุดต่างๆเป็นยังไงบ้าง มีปลาหมึกมีอะไร
มีหลายจุดนะมี แลนด์มาร์คหลายแลนด์มาร์คให้เราถ่ายรูปกันมีแมงกะพรุน
เออ
มี
ปลาหมึก
นี่ไงแมงกะพรุน
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ใช่ใช่ใช่แมงกะพรุนจริงๆแมงกะพรุนเออ
มีแมงกะพรุนปลาหมึก
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
เออ
แล้วก็มีสไลเดอร์แล้วก็มีสับปะรด
อ่า
ข้างในมีแบบ หมุนๆแล้วก็มีกระจกถ่ายสวย
เออ
ล่าสุดได้โพสต์บ้าง
พี่โฟเป็นไงบ้างเมื่อกี้เราได้ไปเดินชมตามจุด
ครับ
อยากเล่นอะไรบ้างลูก
ต่างๆเราอยากเล่นอะไรบ้าง
อยากเล่นอะไรบ้างนะครับ อ่ามันมีสไลเดอร์ข้างบนเหมือนเจมีไนน์อยากเล่นเหมือนเจมีไนน์
เออ
คนละตัวเลยเจมีไนน์สีส้มผมสีน้ำเงินคนละตัวกันสนุก
วันนี้เรามีโชว์พิเศษมาให้แฟนๆด้วยใช่ไหม
มีครับ
ถูกต้องครับ
มีเพลงสามเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังกันจะเป็นเพลงอะไรบ้างต้องไปรอติดตาม
เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วใน sound check
ใช่ โอเค
ก็ตามนั้นแหละครับ
เอออ่ะฝากกิจกรรมแฟนๆจะมาร่วมที่นี่มาถ่ายรูปแล้วก็จะมีกิจกรรมศิลปินท่านอื่นมาให้ความสนุก4 วันเต็ม
เออ ใช่คือกิจกรรมเนี่ยงานเนี้ย มีนนทนนท์แล้วก็มี
เออไม่ใช่นน
คุณนนทนนท์ my idol ของผม
ๆอ่า
ที่จะมาในวันพรุ่งนี้
อ่า
ไม่ได้มาวันเดียวกันกับผม ผมเสียใจ
พรุ่งนี้เจมีไนน์จะมา
พรุ่งนี้ผมจะมา
มาไปให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจพี่นนท์
ว่าถ้าว่างนะ <laughs> ถ้าจะว่างจะมาใช่แล้วก็มีพี่เจฟด้วย
เออ
มีหลายศิลปินเลยครับให้รอดูกันมียูบอยทีเจมีโอ้โหเยอะมาก
อ่า
4EVE 4EVE
โฟ
อ่า
4EVE นี่ผมรอดู
ขออีกไปของ
รอดู4EVE
ผมรอติดตาม4EVE
อ่าแล้วมีจุดถ่ายรูปต่างๆอ่ะฝากเชิญชวนทุกคนแฟนๆมา
ขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมกันสงกรานต์มันหยุด
ร่วมกิจกรรม
วันที่
ไม่ได้ไปไหนก็มาชวนมาที่พารากอน
พารากอนนะครับจะมี จัดงานอีเวนต์อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ 16 จะมีศิลปินมาคอย สร้างสีสันแล้วก็มาร้องเพลงมานู่นนี่ให้ฟังนะครับแล้วก็แต่ว่าบูธตรงนี้เนี่ยที่มีให้ถ่ายรูปให้มีอะไรเนี่ยจะจัดถึงวันที่ 23 ก็ฝากมากันได้ครับถ้าว่างนะครับ
โอเค ถามนิดนึงปกติช่วงวันสงกรานต์เราทำอะไรกันอ่ะก่อนหน้านี้ปีก่อน
ช่วงวันสงกรานต์สงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำสิพี่ใช่เล่นน้ำครับเล่นน้
อ่า อ่า
โดยปกติชอบเล่นน้ำสงกรานต์
ำใช่ชอบแบบไปสาดน้ำกับเพื่อนอะไร
อ่า
ผมเคยมาสงกรานต์ที่สยามด้วยเขาจัดใช่สนุกดี
เป็นไงบรรยากาศสงกรานต์พอมันจะเริ่มกลับมาแล้วปีหลังจากหยุดไปหลายปีพอปีนี้จะเป็นปีแรกที่แบบว่าเราได้เริ่มเล่นสงกรานต์กันอย่างจริงจังครับเราสองคน
ใช่ ตื่นเต้น
อะไรนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้า
ตื่นเต้น
โอเคตื่นเต้า
ใช่อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำครับ
เจมีไนน์อะค่ะ
ปกติ
ครับ เออผมไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วจริงป่ะแต่ว่าจริงๆผม เพราะว่าช่วงโควิดด้วยแหละ2 ปีก็ไม่ได้มาเล่นแล้วแล้วก็แต่ก่อนหน้านี้ผมไปเล่นกับพ่ออยู่
อ่า
พ่อจะพาผมไปเล่นแถวแถวบ้านแล้วก็ไม่ก็เล่นในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียนจะมีจัดงานสงกรานต์
อ่า ปีนี้จะ plan จะไปไหนไหมฮะหรือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเราหรือเราอยากทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนครับ
ผ่อน
<laughs> พักผ่อน
คือ คือ
ต้องการเวลานอน
อ่า
นั่นเวลานอน อะไร
คือเทศกาลสงกรานต์ช่วงนี้คือถือโอกาสพักผ่อนเลยสองคน
ใช่ครับสาดน้ำอยู่บ้านเอา สาดน้ำแม่เอา
สัตว์
การน้ำ <laughs>
สัตว์ยังไง อ่ะสองหนุ่มเคยมีวีรกรรมอะไรแบบที่น่าจดจำในช่วงสงกรานต์บ้างให้
วีรกรรมที่น่าจดจำ
โพสต์ก่อนก็ได้ค่ะ
ผมเนี่ยย้อมสีผม
อ่า
อ่า
ย้อมผมย้อมสีผมเป็นสีเขียว
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงตอน
แบบกัดผมเลยเหรอ
ใช่ตอนประมาณป.6 ไม่ก็ม.1
อ่า
ช่วงสงกรานต์เขา
จริงเหรอเนี่ย
จะย้อมสีผมกัน
อ่า
เช
ใช่
ดา
เท่มากบอกเลย
เฮ้ย
ต้องมีรูป insert ไหม มีไหมในอินสตาแกรม
มีปะมีรู้ปะเฮ้ยมีอยู่แล้วอุตส่าห์ยอม
เดี๋ยวไปหาก่อน
อ่า
ใช่เดี๋ยวไปหาก่อน
เป็นสีอะไรอะโฟร์
สีเขียวครับ
สีเขียวครับ
เขียวเลยเหรอ
ใช่
เออ
เขียวไหนอะเขียว
อ่า
โจ๊ก
เสื้อเรา
เขียวแป๊ดเนี่ยเขียวเขียวกับเสื้อนี้ครับ
เกอร์ โจ๊กเกอร์ไหม
เขียวประมาณนี้เลย
โอ
เออ้
แม่ตกใจไหมโฟร์
โอ้เป็น
จริง
แม่เห็นสีผมแล้วแม่ตกใจไหมตอนเห็นนั้น
ย้อมประมาณหนึ่งอาทิตย์มาครับแล้วก็เปลี่ยน ใช่เอาหนึ่งอาทิตย์ก็เปลี่ยนแล้ว
คนรอบข้างแซวไงบ้างครับโฟร์กับสีผมสีเขียวของเรา
เฮ้ยทำไมโฟร์นายเท่ขนาดนี้
โอ้
นายย้อมผมแล้วนายเท่ขนาดนี้
อันนี้คือคนอื่นชมหรือตัวเองชม
ย้อมตัวเอง
อ๋อ โถ่
อาจจะมีอะไรบ้างมีวีรกรรมอะไรแบบว่าน่า
ยังไม่ได้มีวีรกรรมเลย
ของการ
จดจำในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาบ้างคะ
คิดไม่ออกอ๋อ ช่วงสงกรานต์คือโรงเรียนผมจะจัดงานสงกรานต์อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วโรงเรียนผมมันจะมี เรียกว่าอะไรคลองอยู่หลังโรงเรียนเป็นที่ที่ให้คนแบบให้นักเรียนมาเล่นเซิร์ฟเล่น อะไรเรือใบอะไรพวกเนี้ยครับใช่แล้วคือตอนนั้นอ่ะผมทำ activity
อ่า
เล่นเรือใบผมก็เล่นเล่นไปใช่ไหมแล้วคือมันวันสงกรานต์พอดีผมก็เลยเอาเรือใบเนี่ยไปชนกับเรือใบเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ล้มลงน้ำ เออ
อ๋อ
ก็ถือว่าเปียกไป
โอเคไม่เป็นไร
อ่า
ถือว่าแฟนเล่นน้ำอีกแบบหนึ่ง
อืมใช่
ว่าหลังสงกรานต์แล้วงานเราแน่นเหมือนกลับมาแน่นเหมือนเดิมไหม
เก่งมาก
อะไรนะ
หลังสงกรานต์แล้วงานเรากลับมาแน่นเหมือนเดิมไหมคิวตารางงานเป็นไงบ้าง
เออ
ไม่แน่นะครับจ้างได้ตลอด
อ่
นี่
ยังไหว
า
091914
เออพอ
อันนี้คือ
เบอร์พี่ยุ้ย
แต่กำลังจะมีงาน
<laughs>
fan meet ที่กัมพูชาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เป็นไงบ้าง
กัมพูชานี่เราไปกันแล้ว2 คนแต่ว่า
คนอ่า
เราจะไปกันอีกมี9 คนเลย
อ่า
อืมที่ไหน
ทุกคน ทุกคนในแฟนผม
ใน แฟนผมเราเนี่ยไปครบทุกคนเลย
อ่า
ใช่แล้ว
งานนี้
ตอนที่เราไปสองคนเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ่า
บรรยากาศเหรอ
แฟนๆน่ารักมาก
ผู้คนต้อนรับดีมากนะ
ใช่เขามารอที่สนามบินนะครับโอ้โหแล้วเขากรี๊ดแบบกรี๊ดดังมากครับที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาน่ารักมากๆทุกคนเขา ผมยังอึ้งอยู่แฟนกัมพูชาเก่งมากทั้งพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็พูดภาษาไทยได้ด้วยจริงเขาเก่งมาก
อืม แล้วเขาบอก พูดภาษาไทยกับเราว่าอะไรอะ
อ่า
ที่เราแบบว่ารู้สึ
น่าจะเป็นประโยคเลยครับเขาพูดเป็นประโยคเลยได้
เขาพูดเหมือนคนไทยเลย
ใช่
ใช่เขาพูดเก่งมากอะไรครับ
อาจจะเป็นคนไทย อาจจะเป็นคนที่มาอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าแล้วกลับไปอะไร
อ๋อเอออาจจะเป็นคนไทยแล้วก็มา
เออเป็นไปได้
ดูเราที่กัมพูชาโอเค
เออ
อย่างนี้เรียกว่าเรามีประสบการณ์สามารถบอกเพื่อนๆอีก7คนได้แล้วว่าเฮ้ยฉันเคยไปมาแล้ว
เออใช่
สวัสดี
นี่
อ่า
จุ๊บคะเนียชับชับนี่นี่
จุ๊บคะเนียชับชับนี้
เฮ้ย
บองสรังโอนมานะครับ
นี่ มีคำอื่นไหม
แปลพี่ด้วยลูก
แปลว่าอะไร
ไปครั้งหน้าต้องเพิ่มอีกสองคำนะ
แปลว่าอะไร
อะไรนะจุ๊บคะเนียชับชับนี้แปลว่าเราเจอกันนะครับ
อ่า
บองสรังโอนแปลว่ารักนะครับผมรักคุณ ใช่
แล้วคำแรกอ่ะ
บองสรังเจมเนี่ยแปลว่าผมรักเจม
ไม่ใช่คำแรกคำแรก
ฮะ
คำแรก
คำแรกคืออะไร
คำแรกที่คุณพูดไปอ่ะ
สวัสดี
เออแปลว่า
สวัสดีครับ
ใน
สวัสดี
เดี๋ยวไปบอกเราไปพูดที่กัมพูชาอีกทีนะ
ได้เดี๋ยวหาคำใหม่ไปก่อน
เราพูดที่กัมพูชาดีนะ
อ่า
ได้
อ่ะพี่ขอถามนิดนึงเห็นล่าสุดมันมีคลิป
เรื่องหนึ่ง
ที่ทางผู้จัดการเราโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อืม คลิป ก็ตามที่เห็นกันเลยครับใช่ก็ตามที่เห็น ก็พี่ยุ้ยก็ลงไปแล้วก็ส่วนใหญ่จริงๆอ่ะแฟนคลับพวกเราน่ารักกันหมดแหละคือเขาก็มาตามเราตามงานเนี่ยครับใช่ก็มีคนคอย support เนี่ยมายืนรอตั้งแต่เช้าเลยก็อยากให้มาตามกันตามงานอย่างนี้มากกว่าใช่
แต่ปกติเราเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆไหมเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆไหมที่แบบเฮ้ยก็ตามบางทีว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าความรู้สึกส่วนตัวอาจจะก้าวล่วงก้าวก่ายเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีบ้างอยู่แล้วแหละครับเข้าใจว่าเออคนอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แบบด้วยความชื่นชอบด้วยความอะไรแต่ว่าก็เนี่ยเราก็มีงานอีเวนต์มีงานตามที่พวกเราไปกันแบบตามตารางงานทาง GMM ได้เลยอ่ะก็คือตามไปอย่างนั้นดีกว่า
ทำไมครั้งนี้ถึงอยากตัดสินใจในการถ่ายคลิปครับเจมีไนน์ครับ
ก็เอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากมาอะไรหรอกแต่คือแบบ เออผมรู้สึกว่า เออแบบบางทีมันเกินไปหน่อยแบบเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออผมมาเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไม่อยู่แบบว่ากระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเลยกับแฮชแท็กดราม่าแท็กกระแส
ก็ขึ้นขึ้นปะขึ้น
จริงๆเรามีการสื่อสารกับกลุ่มแฟนคลับเราบ้างไหมฮะว่าให้มาเจอกันตามงานดีกว่าดีกว่าไปคอยรอตามที่ที่แบบว่าไม่ได้จัดงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่า ก็น่าจะควรน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาตามงานก็จะมีจัดที่ที่ให้ดูให้อะไรอยู่แล้วแบบมาส่งศิลปินตรงนี้นะมาดูตรงนี้นะก็มาอย่างนั้นดีกว่า
แปลว่าเมื่อกี้ที่เจมบอกว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของเราส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจ
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างนี้เลยเนี่ยมากันตามงานอย่างนี้เลยครับ
พี่ถามนิดนึงได้ไหมหลังจากวันนั้นที่เราถ่ายคลิปเขาได้พูดอะไรกับเราไหมคะแฟนคลับที่แบบว่าโดนถ่ายคลิปอะ
ผมไม่รู้เลยเพราะผมไม่ได้ติดต่อทางแฟนคลับอยู่แล้วครับใช่แต่
วันนั้นก็คือเขาก็กลับไปเลยไม่ได้คุยอะไรกัน
ใช่ใช่
มาตรการต่อไป
อ
หลังจากเนี้ย
มาตรการต่อไปอะไรเราจะวางมาตรการอะไรไหมอะไรเงี้ย
จะวางกฎวางอะไรไหมหน่อยไหมว่าเออควรจะเป็น1 2 3
มาตรการต่อไปแหละครับผมว่าพวกเรายังเด็กอยู่สองคนยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาดูแลจัดการให้เลย
อืม
แต่ส่วนตัวเองต้องระมัดระวังตัวเองขนาดไหนอะโฟร์ท
ใช่แต่ก็ระวังตัวเองครับแต่ว่าพวกเราไม่ได้คิดมากอะไรแค่แบบขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างล่าสุดที่เห็นมีแบบมีไปเจอแฟนคลับโดยบังเอิญที่ขอคุณแม่คุณพ่อมาขอถ่ายรูปด้วยนะ
อ๋อใช่ก็น่ารักครับบางทีไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอถ่ายรูปก็น่ารัก
อืมซึ่งถ้
ใช่
ก็คือถ้าเจอเหตุการณ์แบบบังเอิญเจอกันหรืออะไรเงี้ยเราก็
าเป็นเวลา
ใช่ได้หมดได้หมดไม่มีอะไรครับ
มันทำให้เราสองคนระแวงไหมคะกับการที่แบบใช้ชีวิตข้างนอกตอนนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันขึ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ระแวงเหรอครับ ก็อาจจะไม่ระแวงครับแค่ระวังระวังมากขึ้นการใช้คำพูดการอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะหลุดคำที่แบบ แบบคำหยาบอะไรเงี้ยเรื่องเพื่อนอะไรอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยก็ต้องระวังระวังเรื่องนี้ครับ
เจมีไนน์ฮะ
จะ
ครับ
ระแวงไหมคะ
คือรู้อยู่แล้วอะครับว่าเออทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวังตัวทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็เข้าใจว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เราควบคุมเองไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะว่ามันก็อยู่ที่ตัวแฟนคลับด้วยอะครับ
อ่าฮะ
ก็ขอความร่วมมือแล้วกัน
อ่า
นอกจากเรื่องนี้เองก็คือตัวของแฟนคลับก็ออกมาปกป้องพอสมควรตัวของพี่มุกเองก็ได้ออกมาแบบว่าเคลียร์ประเด็นนี้ให้เราสองคนด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า จริงผมคือวันที่ เทรนทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งขึ้นเทรนนะครับพี่มุกอะเขาโดนว่าแล้วเขาร้องไห้ผมสงสารเขามากเลยเขาไม่อยากให้เขาร้องไห้เหมือนเขาโดนว่าว่าแบบ เนี่ยเป็นคนไลฟ์แล้วทำให้แบบมีคนมาตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยสงสารพี่มุก
คือจริงๆแล้วก็คือถ้าเราอยากขอความ
แต่พี่มุกผมเข้าใจพี่มุกเขาเหมือนเขาพยายามจะปกป้องพยายามจะแบบบอกว่าเอออะไรควรอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม จริงๆแล้วเราแค่ว่า
อย่าไปว่าพี่มุกนะ
อ่า
งอน
แต่คือจริงๆเราก็แบบอยากขอความร่วมมือทุกคนมา
เออ
เออขอความร่วม
เจอตาม
ใช่
มือเจอ
พื้นที่
ไหม
งาน
ตามงานดีกว่า
เออ
เปิดงานที่
อะไรอย่าง
ได้ใช่ใช่ยังมาเจองานแบบเนี้ยพวกเราแบบรู้สึกดีใจมากๆ
เราจะไป
อ่า
ใช่
โอเค
โอเค
นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคแล้วค่ะ